สวัสด
แต่มาถึงลูกเมียมึงก็ไม่ตาย
ีเจอกันอีกแล้วที่ดูถ่ายคลิปไว้ดูอยากจะถ่ายอีก เพราะว่าไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรดู
เหี้ยเราทำฟิวเลย
เพราะความขี้เกียจ นี่ตุ๊กตาหนูซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วมีพี่ ลูกพี่ลูกน้องซื้อให้เป็นวันของขวัญวันเกิด เขาเป็นคุกกี้รส ผู้ด้านเลย ดูตั้งชื่อ ปัญญาอ่อนมากชื่อว่า เลิก เบิร์ แล้วตั้งชื่อว่าเลิงแล้วก็มีนกฮูก มีตุ๊กตาอีกเพียบเดียวเลิงอยู่ตรงนี้ดีกว่า ขออนุญาต เยอะเยอะเยอะมาก โคตรเยอะอะ บานเลย ถ่ายกล้องแท็บเล็ตวันนี้ค่อยชัดอะ น
มันจินตนาการสูง
ี่กาฟิล
เขาเล่าให้ฟังเนี่ยมันไม่ได้อ่านหนังสือ เขาเล่าให้ฟัง
เสียงพ่อดูเสียงพ่อดูเองดีดีดีพ่อดูพ่อดู
ถ้าเล่าให้ฟังแหละมันก็จำเอา
โอ้พี่ก็ พ่อหนูที่ถ่ายเลยนี่กาฟิล ตาที่เป็นยามเขาลาออกตั้งแต่ กี่เดือนแล้ววะ เอาเล่นเอาเล่น นี่กาฟิลสวัสดีก่อน เดินตุ๊กตามันสวัสดีไม่ได้ อะไร
คุยกับใคร
ถ่ายคลิปเนี่ย คุยกับพี่สาว นี่กับฟิลและนี่ พี่ช้างช้างเอาไว้หมอนเป็นนั่นนี่ นี่ เก็บไร้สาระ ตุ๊กตาบาเลย บ้าบาน ไอ้นกฮูกหายไปไหนก็ไม่รู้นี่กับฟิว นี่น่ารักมีนาทีกว่าไหนโอ้โห2 นาทีกว่า โอ้โห อันนี้จะตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดี แต่ว่าไปสองคลิปนั้นลืมพูดไปว่าอย่าลืมกดไลค์กด
กดก็มาร้อย
subscribe
พอหยิบมา
นั้น
วางอยู่จัก
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เย้อย่าลืมดูซ้ำด้วยนะคะ แบบว่า มันเป็นรูปหนาป่าไม่รู้ไม่อยากลงรูปตัวเองแล้วก็ไม่มีลายเซ็นของตัวเอง นี่เด่น ดูศิลาจารึกของดูที่ดูทับเอง
ไปคุยไกลๆไป
โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้กำลังถ่ายคลิปลงยูทูบอยู่เนี่ย ขออนุญาตมีเสียงแบบทะเลาะกับพี่สาว นี่ เอา นี่ มันก็ซูมได้ดีกว่า ไงคลิกจะซูม นี่ นี่นี่นี่ นี่ไม่รู้เขียนบานอะไรกัน แล้วก็ไม่รู้ว่า ทำด้วยที่ขวาแม่งโอดคว้าแน่นอน นี่โคไฟแล้วก็ อุบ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  มันเป็นนกลูกเขาฟาโกเอพัดพัดมันต้องพัดอยู่แล้วใช่ป่ะ <laughs> นี่นี่ นี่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  นี่เราถ่ายรูปได้เราถ่ายรูปได้ มันไม่น้องไม่เห็นไม่มีกล้องหน้าเลย ก็ไม่เป็นไร ยังมีเหลืออยู่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ชื่อว่า ไอ้ กับ ไอ้หญิงพูดมากภาค2โอเค อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะบาย